สวัสดีค่ะ วันนี้รายการแจงให้เคลียร์นะคะ อยู่กับพี่การแล้วก็กวางรองโฆษกรัฐบาลค่ะสำหรับประเด็นในรายการแจงให้เคลียร์วันนี้นะคะ เรามีพูดถึงในเรื่องของกรณีผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ค่ะ แล้วในวันศุกร์ที่ 27 นี้นะคะ เราจะมีการประชุมศบคและเรื่องสุดท้ายค่ะ เป็นในเรื่องของการเตรียมการเปิดประเทศค่ะ
กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.นครสวรรค์เนี่ยนะคะ ความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยศาลได้ออกหมายจับแล้วผู้ต้องหาทั้งหมด 7 รายนะคะ ในข้อหารวมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ซึ่งการดำเนินการหลังจากที่ศาลออกหมายจับก็สามารถจับกุมตัวได้แล้ว 4 ราย ส่วนอีก 3 รายนั้นก็คาดว่ากำลังหลบหนี แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ระดมสรรพกำลังเพื่อที่จะจับตัว 3 รายนี้ให้ได้ค่ะ เรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามเรื่องมาโดยตลอด ก็ได้สั่งการท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะว่าให้ดำเนินการให้ถึงที่สุด แล้ววันนี้เนี่ยท่านนายกก็ได้ย้ำอีกครั้งนะคะว่าให้ทุกหน่วยงานจะต้องกำจัดเจ้าหน้าที่ที่มีพฤติกรรมเลวร้าย ทุจริตในหน้าที่ออกจากหน่วยงานให้ได้ตามกฎหมาย แม้ว่าจะมีความผิดเพียงเล็กน้อย ถ้าหากพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมีผลกระทบต่อสังคมและประชาชน ต้องกำจัดออกไปเพื่อไม่ให้มีโอกาสเติบโต ใช้ตำแหน่งหน้าที่สร้างความเสียหายต่อส่วนรวมค่ะ
ก็ย้ำนะคะว่ารัฐบาลชุดนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะ ก็ไม่มีนโยบายที่จะปกป้องผู้กระทำความผิด และรัฐบาลก็จะมีแนวทางลงโทษผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย จะไม่ปกป้องใครเด็ดขาดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครค่ะ
ต่อด้วยเรื่องการผ่อนคลายมาตรการของศบคนะคะ ซึ่งมาตรการที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยจะหมดเขตในวันที่ 31 สิงหาคม เพราะฉะนั้นในวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคมนี้ก็จะมีการประชุมศบคในช่วงเช้าเวลา 9:00 น.ซึ่งในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการที่ว่าเราจะพร้อมเปิดให้ร้านอาหารให้บริการประชาชนได้แล้วหรือยังในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางศบคนะคะกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานอื่นๆก็ทำงานร่วมกับภาคเอกชนมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในเรื่องของร้านอาหารเนี่ยผู้ประกอบการร้านอาหารก็อยากที่จะให้มีการผ่อนคลายคือเปิดให้บริการได้ 50% นะคะ ทางศบคเองก็รับฟังข้อคิดเห็นตรงนี้ แล้วก็คิดว่าด้วยกราฟจำนวนผู้ป่วยติดโรคที่มีเพิ่มขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันมีจำนวนที่น้อยลงวันนี้ก็น้อยกว่า 20,000 รายมา 2-3 วันแล้วเนี่ยแนวโน้มก็อาจจะเปิดให้บริการทั้งร้านอาหารหรือธุรกิจอื่นๆได้ ในส่วนร้านอาหารที่คาดว่าจะเปิดได้เนี่ยก็ไม่ใช่ให้เปิดฟรีเลยนะคะ อย่างน้อยก็คงจะให้ได้ประมาณ 50% แล้วก็มีมาตรการที่ผู้ประกอบการจะต้องปฏิบัติอื่นๆด้วย เช่นในร้านก็จะต้องเว้นระยะห่างไม่ให้แออัดอากาศจะต้องถ่ายเทได้ดีค่ะ พนักงานก็จะต้องปลอดโรคโดยได้รับวัคซีน 2 เข็ม หรือว่าถ้ายังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็จะต้องมีการตรวจคัดกรองด้วยชุดตรวจ ATK ทุก 3 หรือ 7 วัน ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองในการให้บริการลูกค้าค่ะ และผู้มารับบริการนะคะ ก็ต้องมีการรับผิดชอบต่อสังคมก็คือต้องแสดงหลักฐานว่าได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นต้น 3 เรื่องนี้เป็นเพียงแค่หลักการที่ทางสาธารณสุขจะนำเสนอต่อศบค หากว่าจะมีการอนุมัติให้ผ่อนคลาย และมีเงื่อนไขที่ร้านอาหารหรือว่าประชาชนจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยรายละเอียดก็ติดตามผลการประชุมศบคในวันศุกร์นี้นะคะ
ค่ะและนอกจากที่พี่การพูดมานะคะในมาตรการของร้านอาหารนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีการเสนอมาตรการเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการอย่างเช่นการเดินทางข้ามจังหวัดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสามารถเดินทางได้แต่ก็มีรายละเอียดเดี๋ยววันที่ประชุมเราค่อยมาฟังกันนะคะมีในเรื่องของการปรับมาตรการสำหรับกิจการห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall มีการเปิดกิจการกิจกรรมบางประเภทเช่นร้านเสริมสวยร้านนวดฝ่าเท้ามีการปรับการใช้อาคารของสถานศึกษาและการเปิดใช้สนามกีฬาค่ะส่วนในเรื่องของรายละเอียดก็รอฟังความชัดเจนจากโฆษกศบควันศุกร์นี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะพี่การที่สำคัญเลยทุกพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดหรือพื้นที่เฝ้าระวังจะมีบริการหนึ่งค่ะที่ยังเปิดให้ไม่ได้ก็คือปิดสถานบริการสถานบันเทิงและสถานบริการอื่นในลักษณะคล้ายกันสถานบริการนี้จะยังไม่เปิดให้บริการในทุกพื้นที่นะคะและทุกระดับของมาตรการนะคะจะต้องดำเนินการตามหลัก DMHTTA อย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
ต่อด้วยเรื่องการเตรียมการการเปิดประเทศนะคะ ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเราก็ได้มีการดำเนินโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก และเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แบบ 7+7 ก็คือถ้ามาเที่ยวที่ภูเก็ต 7 วันแล้วก็สามารถเดินทางไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่ และพังงาในพื้นที่ที่กำหนดให้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ปลอดจากโควิด-19 แต่เรายังไม่จบแค่นั้นค่ะ รัฐบาลจะดำเนินการต่อ แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของการเปิดประเทศก็ต้องควบคู่ไปกับมาตรการทางด้านสาธารณสุขที่เข้มข้นค่ะ
ค่ะล่าสุดนะคะคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็มีมติเกี่ยวกับเรื่องการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยนะคะให้เปิดเป็นจุดๆไปตามความพร้อมตามมาตรการที่เตรียมไว้คือประชาชนต้องฉีดวัคซีนครบ ให้มีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วแล้วก็มีมาตรการที่จะดำเนินการก็คือการตรวจ CCRT การสนับสนุนการใช้มาตรการ Universal Prevention ซึ่ง Universal Prevention นะคะต่อไปนี้เราอาจจะได้ยินคำนี้มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็จะมีอยู่ประมาณ10ข้อค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นข้อที่เราปฏิบัติมาอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกจากบ้านเมื่อจำเป็นผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ 607 งดการออกจากบ้าน การเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร การสวมหน้ากากอนามัย การหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสหน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ พื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิด เลือกทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ หรือทานอาหารแยกสำรับกันไปเลยนะคะ แล้วก็หากสงสัยว่าตัวเองมีความเสี่ยงก็พยายามตรวจด้วยชุด ATK บ่อยๆนะคะ มาตรการนี้นะคะที่สำคัญที่เป้าหมายสำคัญก็คือการเตรียมเข้าสู่ระยะเปลี่ยนผ่าน เมื่อเราได้รับวัคซีนแล้ว เมื่อเรามีผู้ป่วยไม่เกินเป้าหมายที่ศักยภาพของระบบสาธารณสุขรองรับได้ หลังจากนี้คือเราต้องเรียนรู้ที่จะปรับใช้ชีวิตให้อยู่กับโรคโควิด -19 ค่ะพี่การ ต่อไปนี้โรคโควิด -19 ในอนาคตนะคะ ก็อาจจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น อย่างเช่นโรคไข้หวัดใหญ่ที่คนเป็นเองแล้วก็หายได้ ในหลายประเทศก็มีมาตรการลักษณะแบบนี้อย่างเช่นสิงคโปร์นะคะ ที่เราเรียนรู้ประชาชนเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโรคโควิด -19 นี้ได้ค่ะ นี่ก็เป็นการเตรียมการนะคะสำหรับ Universal Prevention ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเราก็หมดเวลาแล้วค่ะพี่การแต่ในเทปถัดไปนะคะ เราก็จะพบกับโฆษกท่านใหม่ค่ะ ก็คือดรธนกรวังบุญคงชนะ ที่ได้รับการแต่งตั้งจากครม.ให้ดำรงตำแหน่งโฆษกรัฐบาลในวันศุกร์นี้พี่แดกก็จะมาร่วมรายการแจงให้เคลียร์กับเรา และครั้งนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เจมส์นะคะโฆษกรัฐบาลคนเก่าของเราที่ไปดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ